สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวัน อังคารนะครับที่สามสิบเอ็ดนะฮะเดือนตุลานะครับ พรุ่งนี้วันที่หนึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็ บางคนชอบฝันในคืนวันก่อนหวยออกนะฮะแล้วก็แม่นยำก็เยอะนะหรือบางคนก็ฝันมาก่อนแล้วนะฮะแต่ว่ามันก็มีนะว่าฝันตอนไหนแปลว่าอะไรนะฮะหรือว่าฝันข้างขึ้นข้างแรมนะฮะฝันแรมกี่ค่ำแปลว่าอะไรอย่างนี้นะฮะมันก็จะมีบอกนะฮะแล้วมันก็จะมีบางฝันที่เออถ้าฝันวันนี้เวลาแบบนี้นะครับมักจะตีความแล้วตรงเสมอก็มีนะฮะมันก็จะมีเป็นสูตรตำราของเขาเนาะก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้แบบไหนในเรื่องของการตีตัวเลขความฝันนะครับ ก็ง่ายๆครับในช่วงนี้ฮะวันนี้มีฤกษ์งามยามดีนะฮะใครที่ตั้งใจอยากทำอะไรก็ตามนะครับวันนี้มีหนึ่งนะฮะเรื่องของบ้าน งาน รถนะครับบ้านก็ตัดสินใจในการเลือกซื้อบ้านหรือรีโนเวทบ้านหรือจะ นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านนำของออกจากบ้านบางคนย้ายบ้านเนี่ยเขามีเลิกย้ายย้ายของนะฮะไม่ใช่ว่าเลิกเข้าบ้านอย่างนี้เลยครับมันมีเลิกย้ายของด้วย สมมติว่าคุณซื้อบ้านนะครับแล้ว ตั้งใจจะย้ายไปอีกที่หนึ่งนะฮะ เราก็ต้องเลือกเลิกนะครับวันที่นำพระนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปไว้นะฮะแต่วันทั่วไปไม่เป็นไรนะฮะคุณจะเอาเข้าของเครื่องใช้อะไรไปไม่เป็นไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่วันไหนที่เลิกดีๆก็ให้นำพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไว้นะครับในบ้านใหม่นะครับมันก็จะมีเลิกย้ายบ้านนะ โอเคครับต่อมาเรื่องของงานนะฮะ วันนี้เป็นวันตัดสินใจเรื่องงานเรื่องสำคัญสำคัญนะครับการเจรจาเรื่องสำคัญการเซ็นเอกสารสัญญาการเปลี่ยนชื่อการจดทะเบียนบริษัท การจะคุยเรื่องกับเรื่องผู้ใหญ่หรือว่าร้อนผลงานอย่างคือประชุมนะฮะเรื่องที่จะสรุปมันก็จะสรุปแล้ว ได้อย่างที่คุยกันนะฮะแล้วก็สมัครงานนะครับประมูลงานเนาะ เรื่องของงานก็นัดลูกค้านะครับ ถ้าเป็นเซลล์ก็นัดคู่ค้าคู่เจรจานะฮะก็ได้นะครับแล้วแต่ว่า จะใช้กิจกรรมทำอะไรเป็นพิเศษนะครับโอเคนะ งานบ้านแล้วก็รถนะครับรถก็ ซื้อรถใหม่ออกรถเอารถเรียกเอารถออกจากศูนย์เอารถออกจากอู่ออกจากอู่ หรือว่า คนก็ทำสีทำอะไรใหม่นะครับซ่อมรถนะครับก็ได้นะครับโอเคเนาะต่อมาฮะเรื่องวาสนาสองเรื่องนะครับวาสนาสองเรื่องเด่นนะครับสองเรื่องเด่นนะครับ โอ้ แปลกๆไม่โค้ดฮะนี่ครับ ก็คือวาสนาสองเรื่องเด่นนะฮะคุณไปดูนะผมน่าจะ พูดบอกไปแล้วนะฮะมันชื่อว่าวาสนาสองเรื่องเด่นเดือนพิจิกไม่ใช่ราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกาคือทุกราศีแหละนะฮะอืมนี่นะทุกราศีนะครับ นี่ผมน่าจะกดเปิดโหมดอันนี้เนี่ยนี่เนี่ย มัน ให้หน้าชัดนะฮะแล้วก็หลังมันเบลอๆนิดนึงฮะก็กลายเป็นว่าหน้าเราชัดแต่เราจะให้นี่มันชัดๆมันไม่ชัดเลยนะ ก็เนี่ยครับเนี่ยครับแล้วก็วาสนาสองเรื่องที่เด่นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะฮะก็ดูว่าเรามีเรื่องอะไรเด่นๆเป็นพิเศษแล้วกันนะฮะ โอเคเนาะ นี่ไปกดปุ่มตรงอะไรนะ โอเคต่อมาเรื่องของ เลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้และใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือเลขหนึ่งนะฮะอ่าเริ่มที่อ่าเริ่มที่ต่อมาก็เลขเก้า เลขต่อมาคือเลขเจ็ดเลขสุดท้ายคือเลขสามนะฮะส่วนเลขที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับคือเลขสองครับตามปกติเลยแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีแดงนะฮะสีต่อมาครับคือสีดำดำคือสีม่วงนะฮะสีสุดท้ายนะครับคือสีเขียวนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีเหลืองนะครับสีเดียวครับตามปกติของทักษะได้เลยนะครับโอเคนะ แล้วก็นะครับนี่ก็เพิ่งเลยวันออกพรรษานะฮะนะฮะ แห่งแต่ละที่ เริ่มมีงานกฐินนะครับผมเคยจัดงานกฐินนะฮะเคยจัดนะครับเป็นเจ้าภาพงานกฐินนะฮะก็ดีนะผมว่า มีแต่ต่างจังหวัดนะครับมันก็ คนชาวบ้านเยอะนะครับจัดงานกฐินนี่มีความสุขนะเพราะว่าชาวบ้านนะครับละแวกของวัดนะฮะก็จะมาก็จะมา ใครมีกำลังอะไรการช่วยบางคนช่วยเรื่องอาหาร บางคนเป็นพ่อครัวแม่ครัวนะครับบางคนขับรถบางคนจัดสถานที่โอ้มันก็ทำให้วัดที่อยู่ในชุมชนนั้นนะครับเขาก็มีมีทุนทรัพย์นะครับในการที่จะจัดการเรื่องต่างๆในศาสนาได้ดีขึ้นนะครับชาวบ้านเขาก็แฮปปี้มีความสุขเพราะว่าเออมันก็ทำให้วัดมีเจริญขึ้นนะฉะนั้นก็ไปได้นะฮะงานกฐินนะครับใครที่ตั้งใจอยากจะไปที่ไหนอย่างไรก็ตามนะครับโอเคเนาะสมัยก่อนผมเคยบวชนะฮะแล้วก็ บวชใหม่ๆนะครับ ก็จริงๆปัญหานะฮะไม่รู้นะสมัยก่อนนี่ เอ่อเรายังละอ่อนอยู่นะฮะดังนั้นตอนบวชก็ยัง หน้าตาใสๆอยู่เลยนะฮะแล้วก็เดินบิณฑบาตนะครับผมจำได้อย่างนะฮะแบบบางทีก็นึกนะตอนนู้นนะฮะว่า ทำไมพระต้องถอดรองเท้า เคยนึกไหมว่าทำไมพระถอดรองเท้านะครับโทษฮะ มันขึ้น ว่าแบตจะหมดนะฮะฉะนั้น ก็เลย มีอะไรบังหน้าจอนะฮะเลยต้องรีบกดก่อนเดี๋ยวไม่เห็นหน้าตัวเองนะครับโอเคนะฮะเรื่องของเคยคิดไหมว่าทำไมพระต้องต้องถอดนะฮะซึ่งปัจจุบันสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นดินนะฮะดินมันก็พื้นนุ่มไงหรือว่าดินลูกรังดินอะไรก็ตามนะแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นปูนด้วยบางทีแบบพื้นยิ่งแบบฟุตบาทนะฮะแบบมันเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะมันก็จะเดินก็ลำบากนะครับลื่นก็ยากนะฮะแล้วก็ตอนบิณฑบาตครั้งหนึ่งนะครับ มีทางผม บวชต่างจังหวัดนะฮะทางแคบมากเลยฮะเหมือนกับตึก นะครับอยู่แคบๆนะครับง่ายๆคือมันทางที่แบบคนเดินเท่านั้นฮะรถผ่านไม่ได้ฮะแล้วปรากฏว่า ก่อนหน้านั้นคืนนึงนะฮะเขามีงานเลี้ยงนะครับ เพราะงานเลี้ยงเนี่ยมันก็จะมีการดริงก์นะครับกินแหลกเลยนะแล้วก็จะมีการขว้างขวดขว้างแก้วหรือขวดแตกนะฮะเต็มพื้นเลยนะฮะโอ้โหพอเรามองชะโงกเห็นไกลๆนะครับ เศษแก้วเต็มพื้นเลยนะฮะแล้วเราก็นึกนะผมอยู่หลังสุดเลยเพราะเป็นเป็นพระใหม่นะฮะก็ปรากฏว่าเราก็นึกว่า ท่านจะเดินยังไงเนาะเพราะว่าเศษแก้วเต็มทางแล้วหลบไม่ได้เลยนะ นะฮะแล้วก็สักพักหนึ่งพอหลวงพ่อท่านรับบาตรเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินนะฮะท่านเดินเหยียบนะกรุบกรุบกรุบแล้วก็ทุกรูปก็เดินกรุบกรุบกรุบหมดเลยนะฮะโอ้เรา แบบทึ่งเลยเพราะว่าเออหรือเป็นพระ แล้วเราจะขลังเพราะว่าทุกรูปท่านไม่ไม่เจ็บเลยนะครับท่านเดินเรื่อยนะฮะแล้วก็พอชักเท้าออกมานะครับแล้วก็ชะโงกโอ้ไม่เป็นไรเลยนะฮะไม่ไม่มีรอยหรือมีเลือดเลยนะ เราก็เดินเหมือนกันนะฮะเราก็นึกว่า แหมใส่ผ้าเหลืองมันขลังนะฮะ คงจะเหนียวเหมือนกับทุกท่านบ้างนะฮะ ก็เดินครับทุกท่านก็เดินเหลือเสียงกรุบกรุบกรุบนะฮะผมผมเดินนะฮะเสียงมันยุบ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 นะฮะ นะเท้ามันอ่อนเพราะฉะนั้น เดินไปถึงสุดทางนะฮะ พอยกเท้ามาดูโอ้โหเลือดบานเลย เศษแก้วเต็มเท้าสองข้างนะฮะโอ้โหแล้วก็เดินนะฮะกลายเป็นวันรุ่งขึ้นก็เลยได้พลาสเตอร์นะฮะมาแล้วก็แปะเต็มพื้นเลยฮะก็คือซื้อไอเทนโซพาร์นะฮะแล้วแปะเท้าฝั่งหนึ่งเนี่ยเกือบยี่สิบอันนะคือแบบแทนรองเท้าเลย แล้วก็เดินได้นะฮะก็เนี่ยมันก็มีอะไรที่แบบเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะบางทีสมัยก่อนก็นึกออกยุคปัจจุบันมันก็มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าทุกรูปทุกท่านทุกองค์เขาก็ใช้วิธีนี้แล้วก็ไม่ได้มีความขัดเคืองอะไรสักอย่างนะฮะก็แปลว่าก็ทำกันได้นะครับอืมนี่เนาะสมัยก่อนเคยคิดเลยนะทำไมไม่แบบปฏิวัติวงการนี้ให้แบบใส่รองเท้าเนาะมันลำบากจังนะฮะเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะมีโอกาสทำบุญสร้างกุศลนะครับผมก็จะสื่อให้เห็นว่าช่วงจาก อย่างที่บอกเสมอนะว่าใช้ เยอะๆนะฮะในปีหน้าเนี่ยโอ้โหเศรษฐกิจโลกนะฮะผมดูแล้วเอาเรื่องเลยนะเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องการเงินโลกนะฮะแล้วก็เงินของประเทศแล้วก็การเงินแต่ละราศีนะฮะในช่วงปีหน้ากันนะแต่บอกได้ว่าเอาเรื่องนะครับไม่ธรรมดานะฮะฉะนั้น มันนอกจากการขยันหมั่นเพียรทุกอย่างทุกอย่างนะฮะมันต้องใช้บุญกุศลนะครับในการเลี้ยงนะครับชีวิตแล้วก็เลี้ยง ตัวเรานะครับให้มันอยู่รอดปลอดภัยได้ครับเมื่อไหร่ที่บุญกุศลมาข้อดีอย่างถ้าสังเกตดีๆนะฮะ เกตเลยนะช่วงที่แบบไม่ค่อยทำบุญนะฮะเพราะว่ามัวแต่ยุ่งกับงานทุกอย่างนะครับแบบใช้เวลาไม่ได้ทำนะฮะช่วงนั้นเลยนะครับปรากฏว่าทำอะไรก็อุปสรรคติดขัดทุกอย่างนะฮะ แล้วพอเริ่มว่างหน่อยฮะเราก็เออมีการสะสมทำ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 เต็มที่นะฮะ สักพักหนึ่งงานก็หนักเหมือนกับไอ้ช่วงที่ผ่านมาที่มันหนักๆแล้วไม่ได้ทำนะฮะปรากฏว่ามันมีคนมาช่วยมีเหตุให้หลุดเปราะง่ายๆเรื่องยากๆก็ง่ายปัญหาที่เจอทางตันหาทางออกไม่เจอแล้วพรุ่งนี้จะต้อง ต้องมีการตัดสินแล้วอยู่ๆมันก็มีตัวช่วยมาทันเวลาคือมันแปลกและทำแบบนี้นะฮะบ่อยมากในการเทสนะครับช่วงที่ไม่ทำเลย กับช่วงที่ทำ มันแตกต่างกันแบบชัดเจนจนเราก็กลายเป็นโอเคเราเชื่อนะครับในเรื่องกุศลผลบุญนะครับอย่างน้อยมันก็สบายใจด้วยแล้วก็อีกอย่างคือบางทีมันช่วย ให้ทุกข์ต่าง มันคลี่คลายหรือมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยที่ผมเคยพูดเสมอว่าเวลาทายดวงนะฮะ มันจะมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยนะครับในยามคุณวิกฤตเสมอนะครับในยามคุณหลังพิงฝาเสมอจริงๆคือบุญนะบุญมันมาทันเวลาพอดีมันก็เลยพยากรณ์ไปไม่ได้ว่ามันรอดปลอดภัยแน่นอนนะครับโอเคนะสะสมไว้เยอะๆนะฮะมันช่วยได้เยอะจริงๆครับ ไปแล้วฮะก็ขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับขอบคุณมากๆนะฮะแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ได้พบแล้วก็ได้เจอกันทุกๆวันนะครับ มีความสุขมากที่ได้ทำคลิปให้ทุกท่านฟังเนาะดูดวงสิบสองราศีครับ พิจิกและธนูเริ่มที่ราศีตุลนี้คนราศีตุลเนี่ยมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของความขลุกขลักนะครับอีกสักวันนะครับต้องระวังดีๆนะฮะงานวันนี้นะครับมันไม่ค่อยราบรื่นนะครับแล้วมันก็มีเหตุแบบปุบปับฉับพลันนะครับหรือว่ามีงานแทรกงานด่วนมีอะไรที่บางทีเราก็ คาดการณ์ไม่ได้นะอยู่ดีๆก็โผล่มาแปลว่าอย่างน้อยก็ให้รู้ว่างานเรานะครับที่ทำอยู่เนี่ย อยู่ๆมันอาจจะมีปัญหาปุบปับฉับพลันปัญหาขลุกขลักนะครับปัจจุบันทันด่วนมาได้นะครับโอเคเนาะแล้วก็ ประการต่อมาครับเรื่องของบริวารนะครับนี่ผมก็ย้ำบ่อยเหลือเกินว่าช่วงนี้ บริวารหรือลูกน้องนะฮะเขาจะมีปัญหานะครับเขาปัญหานี่ไม่ใช่ว่าเขาต้องทำเรื่องไม่ดีให้กับเรานะฮะบางทีเขามีปัญหาส่วนตัวของเขานะครับทำให้เขาอาจจะไม่ค่อยมีสมาธิบ้างนะฮะฉะนั้นผมเลยไม่อยากให้คุณไปตำหนิอย่างเดียวนะฮะ บางทีต้องช่วยกันนะลองถามสารทุกข์สุขดิบนะฮะลูกน้องบริวารมันก็เหมือนกับมือไม้แขนขาเรานะครับฉะนั้นถ้ามือไม้แขนขาเขามีความมั่นคงแข็งแรงนะมันก็ทำให้เราหยิบจับแล้วก็ผลงานแล้วก็ดีขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ดูเรื่องของบริวารนิดนึงนะครับทีนี้ดูต่ออีกนิดนะครับช่วงนี้ดาวอาทิตย์ดาวอังคารและดาวพุธนะครับโคจรทับนะฮะ ดาวกลุ่มนี้มันคือกลุ่มดาวที่ทำให้อารมณ์เราวันนี้ร้อนแรงแล้วก็ปากจะร้ายๆนะฮะฉะนั้นระวังวาจาดีๆนะฮะบางทีคุยแล้วทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับใครได้นะครับระวังนิดนึงนะโอเคนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของ ดาวการเงินนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆนานาพอหมุนเงินได้นะฮะมีข่าวดีเรื่องเงินทองครับใครที่แบบคาดหวังแล้วก็มีเรื่องอึดอัดใจไม่สบายใจใจเกี่ยวข้องเงินทองครับจะสำเร็จในการแก้ปัญหาแล้วก็มีข่าวดีเรื่องเงินในที่นี้อาจจะเป็นเงินพิเศษหรือบางคนแบบเป็นเงินเดือนนะแหมเงินเดือนมาก็ชื่นใจแล้วก็มีนะเพราะว่าบางคนเขาบางบริษัทอาจจะถูกเลื่อนก็มีนะฮะถูกเลื่อนช่วงนี้มีมีบางบริษัทเลื่อนชำระเงินอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าโอเคของเราเนี่ยรอดปลอดภัยนะครับก็ได้เงินตามปกติเพียงแต่ว่าระยะนี้ที่ต้องระมัดระวังนะครับคือค่าใช้จ่ายนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะมากเลยค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวครับช่วงนี้ก็เยอะมากนะครับฉะนั้นถ้า save save ก็เรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวนะครับมีบางอย่างที่ เราจะไม่ต้องจ่ายนะครับแบบปุบปับฉับพลันไอ้นั่นเสียไอ้นี่พังแล้วก็คนในบ้านจำเป็นต้องใช้ตังค์นะครับมากกว่าปกตินะเนี่ยมันก็คือรายจ่ายที่คาดไม่ถึงนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการงานเฉยเลยนะฮะ ของในการทำงานมันเสียมันพังหรือว่าเรื่องของการนัดหมายพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาหรือจำเป็นต้องซื้อของให้กับเพื่อนร่วมงานบางคนเป็นวันพิเศษอะไรของเขาอะไรเงี้ยนะฮะมันเป็นค่าใช้จ่ายจุกจิกแล้วกันนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะ โอเคนะฮะ ข้อดีคือหมุนเงินได้ทันนะครับความรักครับทั้งโสดและไม่โสดความรักเด่นเลยนะฮะช่วงนี้คุยช่วยเหลือกันและกันได้เป็นอย่างดีแต่ว่าระยะนี้แฟนเรานะครับเขาจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวครับช่วงนี้ให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับเติมใจให้เต็มนะฮะช่วงนี้กับแฟนเรานะแต่ว่าข้อสำคัญช่วงนี้คนที่โสดครับระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาครับสุขภาพร่างกายครับปวดหัววิงเวียนศีรษะแล้วก็ภูมิแพ้ถ้าอยู่ในวัยสวระวังเรื่องของจุกเสียดแน่นท้องครับลมกดแก๊สในกระเพาะเยอะแล้วก็หัวเข่ามีปัญหานะครับโอเคนะต่อมา ตุลเนาะเมื่อกี้ราศีตุลนะฮะ นี่ผมลืมเปลี่ยนเมื่อกี้สักครู่นี้คือตุลนะครับโอเคนะฮะต่อมาเป็นราศีพิจิกนะฮะ เออเริ่มที่พิจิกกุณกิจกรรมครับภารกิจหน้าที่การงานครับวันนี้ก็มีความคืบหน้าครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่มีเรื่องเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายกายใจทุกข์วิตกกังวลใจหรือว่ามีเรื่องอะไรที่เราไม่สบายใจแบบมากๆนะฮะเดี๋ยวก็เคลียร์นะครับแล้วก็จัดการหลายๆอย่างได้นี่ผมมองอย่างครับว่าคนราศีพิจิกนะฮะช่วงนี้ จะได้รับมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบที่ หนักใจนะครับแล้วก็คนอื่นเขาทำไม่ได้แล้วเราก็ต้องให้มาทำนะฮะ คือพิจิกเนี่ยเหมือนกับเป็นผู้รับเหมาเป็นราศีแห่งผู้รับเหมานะครับ ไม่ใช่รับเหมาก่อสร้างบ้านนะฮะ รับเหมาปัญหาของชาวบ้านที่เขาทำแล้วไม่สำเร็จหรือว่าปัญหาของงานที่ใครทำแล้วมีปัญหาแล้วเขาทำไม่ได้เขาก็จะโยนมาให้เราฮะเราก็กลายเป็นผู้รับเหมาทุกเรื่องเลยนะครับนี่คือสโลแกนของพิจิกนะฮะ ตลอดมานะฮะและอย่างน้อยก็อีกตลอดอีกยาวๆนะครับฉะนั้น ช่วงนี้มันก็จะเจอใครที่เดือดร้อนใครที่ทำอะไรไม่ได้เขาก็จะวานให้เราช่วยนะครับนี่คือสิ่งที่เจอนะฮะแล้วก็เราก็ทำได้ดีเฉยเลยเราก็แก้ปัญหาเรื่องของการงานแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องเรื่องอื่นๆนะฮะแต่ทางที่เขา ขอให้เราช่วยเราก็ทำได้ดีนะครับ โอเคเนาะ ต่อมาฮะเรื่องของ บางมีอย่างนะครับช่วงนี้คนราศีพิจิกเรื่องของการงานนะผมเติมนิดนึงว่ามันจะมีเหตุปัจจัยนะครับให้ คนหรือว่าผู้ใหญ่นะครับ แบบใช้ไว้วานเรานะฮะแปลว่ามันจะมีเรื่องผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหัวหน้ารุ่นพี่นะครับใครก็ตามเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์เรื่องงานของเรานะฮะ เขาจะวานใช้งานเรานะครับในช่วงนี้ แล้วเราก็ให้รับงานมานะครับแล้วก็ทำตาม ทำตามคำสั่งนะครับนี่นะคืออันนี้ที่ต้องเตือนไว้เพราะว่าผมเห็นว่าดวงเรื่องงานนะครับหรือดวงเรื่องของภารกิจเนี่ยมันจะเริ่มเยอะขึ้น และมันจะเป็นภารกิจที่เราจะสร้างชื่อกับเราด้วยเพราะฉะนั้นคนที่จะให้หรือมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบที่ เราทำแล้วสร้างชื่อมันก็ต้องเป็นผู้ใหญ่หัวหน้าถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่จะเจอนะฮะโอเคนะต่อมาครับเรื่องของการเงินนะฮะ ระยะนี้มุมดาวการเงินมีดวงข่าวดีเรื่องเงินทองแหละถ้าใครที่แบบเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายกายใจทุกข์วิตกกังวลใจนะครับมีเงินทองเข้าแล้วก็เรื่องของหนี้สินนะครับช่วงนี้ก็จะหมุนเงินในการแก้ปัญหาหนี้สินได้ทันวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรเล็งนะครับมีคนช่วยเหลือจริงๆวันนี้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จนะฮะมีข่าวดีๆเรื่องของคนช่วยเหลือนะครับแล้วก็การเจรจาต่อรองช่วงนี้ถ้าจำเป็นต้องคุยหรือเจรจาต่อรองสิ่งใดสำเร็จนะครับนี่คือจุดเด่นคือปากดี เจรจาได้ผู้ใหญ่เมตตา แล้วก็คนเดือดร้อนนึกถึงนะครับแล้วก็มีเงินที่เราไม่คาดคิดเข้ามานะเออมันก็ชื่นใจนะ ต่อมาครับเรื่องของ ท่านที่ความรักนะฮะทั้งโสดและไม่โสดครับความรักวันนี้คนที่โสดดวงเด่นมากนะครับใครที่แบบโสดอยู่แล้วรู้สึกดีกับใครอยากคุยกับใครอยากปฏิสัมพันธ์หรือว่าอยากสนิทกับใครนะครับให้มากกว่าเดิม วันนี้ก็คุยกับเขานะฮะ วันนี้มีโอกาสคุยปฏิสัมพันธ์ในมุมต่างๆนานาก็สำเร็จได้ด้วยดีครับต่อมาเรื่องของ ท่านที่เรื่องของความรักนะฮะช่วงนี้คนที่มีคู่มีแฟนครับดาวความรักช่วงนี้แฟนช่วยเราได้ดีครับ พึ่งพาอาศัยพอได้อยู่นะฮะเพียงแต่ว่าเขา ก็มีความเครียดในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องส่วนตัวของเขานะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะช่วยตามกำลังของเขาข้อดีคือยังพอพึ่งพาอาศัยได้นะฮะแต่ให้รู้ว่าช่วงนี้แฟนเขาก็มีปัญหาเรื่องของเขานะครับข้อสำคัญข้อดีนะครับเรื่องของความรักนะฮะช่วงนี้เราสามารถช่วยเหลือบางเรื่องเขาได้นะฮะฉะนั้นอะไรที่พอช่วยได้นะครับให้กำลังใจก็ได้หรือว่าช่วยทางใดทางหนึ่งได้ก็ควรช่วยนะครับคุณมีโปรเจกต์หรือว่าเตรียมมีโปรเจกต์ใหม่ๆใหญ่ๆเกิดขึ้นนะครับในช่วงเนี่ยพฤศจิกาธันวาคมนะครับในดวงชะตามันขึ้นมาแบบนั้นแสดงว่าสิ่งที่คุณคิดหรือกำลังดำเนินการหรือกำลังวางแผนหรือหาข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่นะครับมันจะเป็นรูปเป็นร่างดีขึ้นนะ ฉะนั้นถ้าคุณกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่คุณสานต่อในเรื่องงานต่อไปนะครับอย่าหยุดอย่าท้อนะฮะยังไหวอยู่นะเดี๋ยวมันต้องมีการปรับแก้อะไรในไอเดียในความคิดอะไรหลายๆอย่างที่เราอยากทำบางอย่างให้มันสำเร็จนะครับนี่แหละนะฮะผมก็เลยวางแผนไว้ให้ว่าช่วงนี้อย่าท้อนะครับยังไปต่อได้เพียงแต่ว่ามันจะมีปัญหาจุกจิกเยอะหน่อยนะครับสู้ต่อ คนประสบความสำเร็จมันต้องเจออย่างนี้แหละนะต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับระยะนี้มีปวดหัวร้อนในเจ็บคอท่านอยู่ในวัยสวครับอาการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ระวังกรดไหลย้อนนะครับ ต่อมาชาวราศี ธนูครับเรื่องของกิจกรรมภารกิจครับคนราศีธนูเป็นวันที่ดีนะฮะถ้าใครที่แบบเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายกายใจทุกข์วิตกกังวลใจเดี๋ยวเคลียร์ได้นะครับจริงๆคนราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่เด่นในเรื่องของการแก้ปัญหานะฮะเก่งเรื่องการแก้ปัญหาดาวเนี่ยดาวสามดวงอยู่ตำแหน่งเรื่องของการงานไอ้เรื่องของลาภะโชคลาภนะครับดาวการงานโคจรอยู่ตำแหน่งลาภะโชคลาภมีความคืบหน้าเรื่องการงานไปอย่างดีผลงานเป็นที่น่าพอใจมีมุมในเรื่องของรายได้หรือว่ามีรายรับพิเศษพิเศษเข้ามาแต่ว่าช่วงนี้งานมันจะมารุมมาตุ้มเยอะหน่อยครับไอ้นั่นเสียไอ้นี่หายไอ้นั่นพัง อะไรก็ไม่รู้ฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ ก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะฮะเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะแล้วก็ประการต่อมานะครับ เรื่องของการงานอีกอย่างนะเดี๋ยวผมลืมนึกนะฮะบริวารนะครับช่วงนี้ เขาจะมีปัญหานะครับบริวารคนที่เราสั่งการสั่งงานได้ครับเขาจะทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดหรือเขาจะทำงานแบบมีปัญหานะครับขลุกขลักอะไรบางอย่างนะครับฉะนั้นชุดนี้ระมัดระวังเรื่องของการงานหน่อยนะครับ แล้วก็คนในที่ทำงานนะครับเรื่องของเงินทองนะฮะธนูค่าใช้จ่ายหลักๆเลยบ้านและครอบครัวนะฮะหลักๆเลยนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมาเต็มๆนะฮะ บ้านคนในครอบครัวนะฮะแล้วก็เรื่องส่วนตัวเราก็ไม่มากนักนะครับธนูเนี่ยนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอนึกถึงคนในครอบครัวนึกถึงคนใกล้ชิดนึกถึงคนที่ตัวเองรักนึกคนที่ยังผูกพันก่อนเสมอนะครับฉะนั้นค่าใช้จ่าย พอได้มา จะให้กับคนที่รักหรือว่าจะทำอะไรเพื่อคนที่ตัวเองรักเราจะให้กับคนที่ตัวเองรักมากกว่านะครับประมาณนี้เป็นแบบนี้ประจำนะฮะคงจะไม่แบบทุกครั้งแต่ว่าประจำเลยนะก็โอเคครับเพราะว่าช่วงนี้เงินมันก็ไหลไปในสิ่งที่คุณ หลักๆเลยนะเยอะ เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องความรักบ้างนะครับช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ครับระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาครับอันนี้ต้องเตือนนะครับมันจะมีเหตุปัจจัยให้คนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาครับคนโสดนะฮะ แล้วก็คนโสดอีกอย่างครับช่วงนี้ถ้าคุณคุยกับใครหรือไปคุยกับใครนะฮะมันก็เรียกว่าจะสานต่อความสัมพันธ์ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้มุมดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักเด่น ไม่ว่าจะโสดหรือถ้าไม่โสดนะครับช่วงนี้แฟนของเราก็พอจะพึ่งพาอาศัยได้ ถ้าใครที่เดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายกายใจทุกข์วิตกกังวลใจนะครับหรือมีเรื่องอะไรที่แบบไม่แบบหนักใจนะครับก็ให้เข้าใจว่าช่วงนี้จะมี เรื่องของคนช่วยเหลือนะฮะ นี่ผมกำลังนึกถึงนะคนที่ไม่โสดนะครับ คนในครอบครัวเราเขามีปัญหาอาจจะเป็นแฟนเราลูกเราสัตว์เลี้ยงเราหรืออะไรก็ตามนะครับเขามีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ทำให้ เรารู้สึกห่วงกังวลนะฮะฉะนั้นใครที่มีครอบครัวแล้วนะครับช่วงนี้จับตาดูแล้วก็คอยสังเกตการคนใกล้ตัวด้วยนะโอเคครับสุขภาพร่างกายบ้างนะฮะช่วงนี้ปวดหัวร้อนในนะครับเพิ่มเติมอีกอย่างคือท้องผูกท้องเสียห้ามอยู่ในวัยสวครับเจ็บคอต่อมทอนซิลอักเสบนะครับดวงตาเสียตาเริ่มมีปัญหาแล้วนะฮะแล้วก็มีปัญหาเรื่องหัวเข่านะครับโอเคครับต่อมา เรื่องของบทสรุปคนราศีตุลครับเสน่ห์ราศีตุลเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเข้มๆโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ใบหน้าเกลี้ยงเนียนเปิดหน้าผากแล้วก็แต่งหน้าอ่อนๆนะฮะแล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่เราเรียกว่าขลุกขลักนะครับดาวการงานดาวพระจันทร์นะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งเรียกว่าเรือนภพที่เกี่ยวกับมรณะนะครับมันก็จะงานขลุกขลักบ้างงานแทรกงานหนุนเข้ามาบ้างแล้วก็ทำอะไรก็ช่วงนี้จะติดขัดขลุกขลักเล็กน้อยนะครับแต่เราจะตะบี้ตะบันจนมันสำเร็จโดยดีนะฮะนี่คือจุดเด่นคือคุณจะฝืน ปัญหาจนแก้ปัญหาได้นะครับอย่าท้อแล้วกันนะฮะต้องฝืนนะปัญหามาปัญญามีเดี๋ยววิธีการจัดการ ครับราศีตุล เก่งอยู่แล้วนะครับมั่นใจตัวเองไว้นะฮะแล้วก็ข้อสำคัญนะครับในช่วงนี้ดาวประจำตัวโคจรเล็งดาวเสาร์นะครับ อารมณ์ช่วงนี้มันจะเหมือนกับฟ้าแบบมีเมฆนะฮะอึมครึมคลุมเครือนะครับฉะนั้นมันจะอึนๆหน่อยนะฮะก็เตือนไว้ก่อนว่าช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าคิดมากหลายๆอย่างที่คุณเกิดปัญหาอยู่นะฮะมันเคลียร์แล้วก็แก้ได้เพียงแต่ใช้เวลานิดนึงนะครับไม่ใช่ว่ามันแก้ไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นให้รู้ไว้ว่ามันแก้ได้แต่ใช้ จงยิ้มซะ มีพลังใจซะนะดวงมันไม่ได้แบบย่ำแย่ที่สุดอย่างที่เราคาดคิดนะมันมีอะไรที่มันดีเพียงแต่ว่ารอจังหวะเวลานะฮะนิดนึงเนาะโอเคนะครับ มาลุยสู้ต่อ ต่อมาครับคนราศีพิจิกนะฮะช่วงนี้เสน่ห์พิจิกเสื้อผ้าวันนี้ทูโทเสื้อผ้าวันนี้ทูโทเด่นใบหน้านะวันนี้อยู่ที่ใบหน้าเกลี้ยงเนียนครับปากให้ดูโดดเด่นทาลิปสติกสีโดดเด่นก็ได้นะฮะแล้วก็ดวงตาให้มีพลังไว้กิจกรรมภารกิจครับวันนี้ก็เหมาะกับการทำการมงคลการสำคัญการแก้ปัญหาเออว่าไปนะครับระยะนี้ถ้าใครที่เดือดร้อนนะครับมันจะมีตัวช่วยนะฮะแต่ต้องบอกว่าใครที่เดือดร้อนรอบตัวเรานะครับ เขาจะนึกถึงเรานะฮะนึกถึงขอให้เราช่วยนะครับอะไรก็ตามที่แบบเราช่วยได้ก็ช่วยครับเพียงแต่ว่าระยะนี้มีโอกาส ที่จะแสดงฝีมือนะครับ ในที่ทำงานแปลว่าถ้าสมมติว่าหัวหน้าหรือผู้ผู้บังคับบัญชานะฮะวานให้ทำอะไรก็ตามคุณทำเต็มที่นะ ช่วงนี้เป็นช่วงโชว์ปล่อยของนะครับ หรือผลงานที่เราทำนะฮะมันจะเข้าตา ผู้ใหญ่นะครับฉะนั้นช่วงนี้ลุยงานเต็มที่ใครมาขอให้ช่วยเราช่วยได้ควรช่วยนะครับมันจะโฟกัสเรื่องงานการเงินเป็นพิเศษครับแต่ว่าเรื่องความรักจริงๆความรักวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะฮะยังพอพึ่งพาอาศัยได้เพียงแต่ว่าดาวสามดวงอยู่ตำแหน่งวินาศระวังตัวเองป่วยไข้ไม่สบายและก็อีกเรื่องหนึ่งคือ งานมันจะพลิกไปพลิกมาเล็กน้อยครับอยู่ๆก็มีถูกเลื่อนนัดอยู่ๆงานทำส่งงานไปก็ถูกตีกลับมาต้องไปแก้อีกรอบนึงแล้วถึงจะส่งได้นี่คือมันจะมีเหตุปุบปับปรับฉับพลันเรื่องงานนะครับเล็กน้อยในช่วงวันนี้แต่สุดท้ายก็จะเคลียร์แล้วก็แก้ได้นะครับจบสวยนะฮะต่อมาครับคนราศีธนูฮะเสน่ห์ธนูเสื้อผ้าวันนี้ก็เน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้นะฮะโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมนะครับร่างกายกลิ่นหอมนี่ชัดเจนมากกิจกรรมภารกิจครับคนราศีธนูฮะงานยังเด่นอยู่แต่ว่าปัญหางานยังไหลมาต่อเนื่องช่วงนี้จะสปีดงานหรือเร่งงานบางอย่างอยู่แล้วก็ทำได้ดีนะและดวงนะฮะเกี่ยวข้องกับคนช่วยเหลือก็มีเข้ามาด้วยนะครับระยะนี้ช่วงนี้คำพูดวาจาจะแรงนะฮะแล้วก็มันจะเบื่อเบื่อเซ็งๆมันจะขี้เกียจนะครับฉะนั้นปั๊มตัวเองเข้ามาดีๆฮะช่วงนี้อารมณ์บางอย่างมันก็ไม่ค่อยได้ในการทำงานนะฮะเพราะฉะนั้นต้องปั๊มตัวดีขึ้นมาอย่า ตามทำตามอารมณ์อารมณ์มันไม่ค่อยอยากทำงานหรอกนะฮะอารมณ์มันก็อยากจะเบื่อเบื่ออยากจะพักๆนะฮะอย่าไปทำตามอารมณ์นะครับทำงานลุยสู้ต่อนะดวงยังเด่นอยู่ในจุดที่จะประสบความสำเร็จได้เพียงแต่ว่าระยะนี้มันมีปัญหากวนใจเรามาต่อเนื่องเล็กน้อยเดี๋ยวเคลียร์ทุกเรื่องได้นะครับไปแล้วฮะจบครับขอบคุณที่ตามนะครับถ้าได้ฟังกลางคืนก็หลับฝันดีนะฮะส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็ขอให้สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับชีวิตทั้งตัวเราคนในครอบครัวนะครับไปแล้วครับมีความสุขมากครับเป็นกำลังใจนะครับสู้ต่อสวัสดีครับ